ตอนนี้ เราพักกันเรียบร้อยนะครับ ประมาณ10 นาที เรากำลังจะมุ่งหน้าไปต่อครับ ดูว่ามันจะไปโผล่ไหนไปกับพวกเราไป
นะครับพิธีกรผมพูดเปิดแล้วไปแล้วครับ
โอ้โห โอ้โห อะ อะไรนะ พูดว่าอะไร
บันไดบันไดบันได
ออกมาแล้วครับ ไม่ว่าอะไร
ได้ยินว่าอะไรหล่น เรานึกของเราหล่น
อ๋อไม่ใช่ว่าอะไรเข้าไป
ไปไปไป
ตรงนี้บันไดพี่
ไปเลย
อืม
โอ้โหเหี้ยต้องเข็น เฮ้ยผมจะขึ้น โอ้โหต้อง standby โอ้โหยากว่ะ
แล้วก็โดดเลยนะ
เรื่องบันไดไว้ใจโอ๊ตนะครับ ไม่ต้องห่วงผมเรียนแบบลายแล้วก็เรียนแบบท่าคุณติงด้วย <laughs> ดีมาก อย่าให้แม่งพังเลยผมเสียเงินไปเยอะแล้ว เฮ้ย V11 มันเบรกดีกว่าน่ะ เอาอีกแล้ว คุณติงไปไปไปอ้าว
อย่าเลยลงน้ำแล้วลงร่อง
ฮะ
ผมว่าลงร่องมันมีเจ็บนะ
มันลงไปได้ป่ะพี่
มันลงได้แต่ว่า
ลงได้แต่ว่าถ้าพลาดอ่ะมันอันตราย
มา มา test
มาเริ่มกันใหม่
เดี๋ยวผมไปถ่ายเดี๋ยวผมไปถ่าย
โอ้ยแค่นี้ก็ชนกันแล้ว
ขาอ่อนกันแล้ว
ไปพี่โก้ไปก่อน
เอานะห้ามเบรกนะเพราะว่าถ้าเบรกแล้วจะเสียจังหวะ
ได้ ไปได้พี่ ชัวร์
เอาทำไมให้ผมนำอ่ะ
ไปพี่ <laughs> ไปผมตาม
เสียวใช่ไหม
ไป โอ้โห
เห็นแล้ว
ไป
มา สบายสบาย
อ้าวทำไมสบายสบายอย่างนั้นวะโอ้โห
สบายสบาย ตรงนี้มีผู้พิชิตคือ V11 นะครับ พอแล้วครับ ไปตรงอื่นดีกว่า เอาเลยพี่นำเลย
ไม่เอา เดี๋ยว
ขาขึ้นครับผม
ช่วงนี้เรายังขาขึ้นกันอีกเหรอพี่ อะไรกันเนี่ย
ขาอ่อนแรง
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ยเหี้ยแล้วจะเอามือพิง
เฮีย โอ้ย
ขาไม่หมดแรงแล้ว
พี่อย่าไปมองข้างหน้านู้นดิดูเนี่ยดูนู้นหันไปมองนู้นโอ้ย ไป ขี่ขึ้นอย่าเข็นดิ
ขาขึ้นแม่งเมื่อยว่ะ
อย่าเข็นดิ ขี่ขึ้นไป ผมจะดันนะผมจะจี้ขึ้นมานะไปคุณติงไปคุณติง
หนึ่งเมื่อยขา
คุณติงไป
เดี๋ยวกัน
อ้าวพี่โก้ ไปคุณติง
โอ้ยโคตรทันเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปขึ้นเหี้ย ไอ้เหี้ยกระโดดเหี้ยอะไรของเขาเอ้ากูขี่กลับด้านมาเนี่ย โอ้ย ขี่กลับด้านมาเนี่ย กูก็ว่าอยู่ทำไมกูดันขึ้นแล้วแม่งหงายวะ เอานะ
มาจะขอมีรันเวย์ตรงนี้หน่อยดีกว่า ใช่ใช่มันมีรันเวย์
ปึ๊บ
ดูทางแม่งไม่น่าไปได้เลยว่ะ
ไปนะ ไปไม่ได้แล้วตรงเนี้ย หาทางไม่ต้องดูลายก่อน
ดูแล้วแม่ง หลายขั้นเหลือเกิน ไม่ไหวอย่าฝืนนะ เข็นเอาดีกว่า
ดูลายก่อนดูลายก่อน
เข็นยังลำบากเลย
เอ้ยไปไป
เด็กดื้อ
ไปเฮ้ยเหี้ย
เด็กดื้อเด็กดื้อ พวกจักรยานคงเหนื่อยนะเนี่ยปั่นขึ้นแล้วต้องแบบคอยจำ
ผมว่าเขาปั่นมาทางนี้ป่ะครับเขาไม่ได้ปั่นมาทางนี้
เออว่ะ เขาปั่นลงวะวะ
ลง เพราะเมื่อกี้เห็นไอ้ป้ายห้ามมันจะมองเห็นไปทางนี้ครับ
ใช่ใช่วันเว
ไป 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 ไปเลย ไป ไป อุ้ย
These nuts. Got him!
โอ้โห
Got him!
โคตรชัน ไป ซ้าย เอ้ยขวา ขวามา ขึ้นต่อ ไป ไป อ้าว เรามาดูเต่าทั้งหลายนะครับ พัดลม V11 ทำงานเลยนะครับ ความร้อน 70เลยนะครับ ข้างล่างเป็นไงบ้างครับผม เอาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ลองนี้ลองนี้
เหนื่อย ขาขึ้นแม่งไม่หนุกเลยว่ะ
มัน
เข้าขาลงว่ะ
นี่น็อตมาขวา ขวา หนีบเครื่องโอ้ยน็อตมันมี power pad มันเลยมาสบายเลยเหี้ย <laughs> อ่ะเรามาตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> เกลียดคำนี้หมายเลยใช่ไหม ตัด โอ้ยเหี้ยขึ้นเทคยาก หาอะไรเกาะ
ขาขึ้นอีกแล้วครับ ผมเกลียดขาขึ้นย้ำเลยคำนี้
ไป เหี้ยก้อนหินโอ้โหจอมปลวก ขึ้นอีกแล้วพี่ โอ้ย เสียบขา แม่งโดนกาดเต็มๆเลย พี่ ขาลง
ตอนนี้รีบถอย
ตอนนี้เป็นชีวิตขาลงแล้วพี่
ขาลงขาลง
ไป ไป เฮ้ยได้ยินเสียงสวรรค์ เสียงสวรรค์ หลบหน่อยนึงโอ้โห
เอาไปดิ เฮ้ยสุดว่ะ
ฮึบ ทางกีฬาโอ้โห กระโดดด้วยเป็นไง โอ้โห เอ้าล้มอีกหนึ่ง
ไม่เราถึงทางออกแล้วเหรอ
ใช่มา โอ้โห
โอ้
อ้าว
เรียกว่า ปล่อยสลายยาน
เดี๋ยวเรามาดูน็อตกันโอ้โหแต่ตรงนี้รอไม่ไหวว่าร้อน มา คีบกระโดดกระโดด
เฮ้ยโหเมื่อกี้ข้ามมาเลย
กระโดดตรงนั้นตรงนั้นกระโดด
เยี่ยมเยี่ยมเอ้ยนอนด้วยกันเลย
โอ้ยเหนื่อยเว้ย
เดี๋ยวพี่น็อตพี่
เดี๋ยวหาที่หลบก่อนที่ร้อน นู่นตรงนู้น
เรามาด้วยกันเราต้องไม่ทิ้งกันนะครับ
นี่ตรงนี้พี่นี่
โอ้โหทาง
ตรงนี้สวยด้วย
แดดผมนี่ เหมือนใช้มาแรมปี ยังไม่เห็นวี่แววพี่น็อตเลย
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วนุ่นมาแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ค่อยๆมารอได้
เอา <laughs> หมดแรง <laughs> พี่ สาอะไร
3 2 1นอนก่อนแล้วไม่ไปแล้ว
เกลียดจังเลยคำนี้
คือจะนับจาก10หน่อยก็ไม่ได้แม่งเอ้ย
โคตรมันเลย
3 2 1
3 2 1อีก น็อตมา
ผมว่าเขาหมายถึงตรงนี้ป่ะครับที่ว่าลงอ่ะตั้งแต่บนเขา
ใช่ผมว่าถ้าขาลงตรงนี้สนุก
ไอ้ตรงนี้ลง
ใช่ขาลงเนี่ยสนุกเลย
ใครให้ลงอ่ะ
หมายถึงว่าเราขึ้นไปสูงขึ้นไปสุดแล้วก็ลงมาตรงนี้
เขาให้ลงขวา นี่มันออกมาซ้ายนะนี่อยู่โซนซ้ายอยู่นะยังไม่ข้ามถนนไปฝั่งนู้นเลยนะ
ขวาหมายถึงเวลาหันหน้าไปขวานู่นนะ แสดงว่ามีหลายทาง แต่แรงหมดแล้วตอนนี้
น็อตมาน็อตมา กระโดดคีบเครื่องกัน เอ้ยมันมาได้วะ
โอ้ยไม่มีแรงแล้วอ่ะ
จริงๆขาลงมันก็ work
หมดแรง
ไปไปไป ผมขออย่างเดียวมีที่จับครับผมไปได้หมด เพราะแม่งสูงเหลือเกินเบาะเนี่ย โอ้โหตรงเนี้ยไม่ได้แล้ว มีรอยยางด้วยนะครับ อ้าว เข็นกันยาวมากเลยครับผม ผมจะ ไปได้ผมจะไปผมจะไม่เข็นนะครับ ไปได้เราจะพยายามไปโดยที่เราจะไม่เข็นกันนะครับ ถ้าไปได้เราไม่เข็นครับ ล้มก็คือล้ม อย่าไปกลัว ไป ดันมันขึ้นไป พี่โก้ขึ้นไป โอ้ยเครื่องแม่ง อึด อึดอึด อ่ะ เฮ้ย ไป ไป ไปกัน อือ อึบไม่ โอ้ยเครื่องมันอึดเลย อย่ากลับนะลูก โอ้โหพี่ไปพี่
เอาเลยพี่ เอาเลยพี่ สงสาร
อุ้ยไม่ได้แล้วพี่
เอาล้อเป็ดจริงๆอันเนี้ย
มันอึด
ใช่สงสารเดี๋ยวมันไหม้
มันอึดอึด
เพราะมันต้องทั้งแรงออกตัวแรงชันอีก
ใช่ใช่
แล้วดูฝุ่นด้วย
ผมไปก่อน
เนี่ยทางอย่างเงี้ยเขาระเบิดพี่ติงบอกใช่ไหม ใช่ครับ โคตรเฮี้ย <laughs> บอกเลย อย่างชัน แล้วก็มีร่องด้วยโอ้ย
พัดลมทำงานเลยนะครับ
โอ้โหแม่งไม่มีพัดลมด้วยดิ เงียบกริบเลย
ไปต่อ
เฮ้ย
ได้ ตัดคลิป
เอา3 2
3เฮ้ยแว่นเอาอยู่นี่ โอ้โห เข้าเต็มเต็มหน้า ไก่กิ่งไม้ อุ้ยดังอึดอึดเลยอะได้ยินป่ะ อึดอึดเลยมอเตอร์
มอเตอร์เท่าไหร่ครับ
เท่ากันอ่ะ
2,200
2,000ไหมเหรอ อ๋อ ของ S18 ก็2,200 84 โวลต์ เนี่ยดังอึดเลย แม่งจะพังวะวะ เฮ้ย จะไหวปะเนี่ย
มันไม่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ยมันไหวว่ะ เฮ้ยมันไหวว่ะ มันไหวว่ะเฮ้ย เฮ้ยมันไหวว่ะ
ไปพี่อย่าหยุดยั้ง
พัดลมทำงานโคตรดังเนี่ย
ห่วงพี่น็อตว่ะ
ฮะ เดี๋ยวมันก็ออกมาพี่ อุ้ย มันไปไหนของมันวะเนี่ยทางเนี่ยโอ้
เอาดิ สลายยานก่อน คือพักได้พักอ่ะ
ไม่เมื่อกี้จะแป้นจะโดนฝั่งนี้ทิ้งก่อนเลย
ทิ้งก่อนเลยพักได้พักก่อนไม่ไหวแล้ว รอพี่น็อตหน่อยตรงนี้
โอเคไว้อย่างนี้ก่อนไว้อย่างนี้ก่อนนี่สภาพพักกันนะครับผม
ใจหายแล้ว ดูดีสุดเลย
ตัดคลิป